โอ้โหบรรยากาศสุดยอดมากครับคุณถนอม
สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็ มาท่องเที่ยวพักผ่อนกันที่ บางปลาม้านะครับ ก็เป็นบรรยากาศของโฮมสเตย์ ก็เป็นความสุขนะครับ ก็ชีวิตที่เรียบง่ายก็อยู่อย่างเรียบง่ายแบบนี้ครับ ก็ทำให้เราก็มีความสุข นะครับ ก็มาพักผ่อนห้องพักก็คืนหนึ่งไม่กี่ร้อยบาท นะฮะก็ทีเดียวทั้งหลังเลย มากัน เจ็ดแปด คน นะครับ ก็มีความสุขดี นะครับ มาดื่มด่ำธรรมชาตินะครับ เพราะว่าที่บางปลาม้าเนี่ย ก็ทำรายการเราก็ทราบว่าน้ำท่วมบ่อย ก็วันนี้ก็มาดูก็น้ำยังสูงอยู่นะครับ ยังสูงอยู่ โอเคนะครับ หนึ่งคลิปกด